ไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าห้าวนะครับอย่าห้าว ครั้ง ห้าวไปนี่ <laughs> เรียบร้อยได้นะฮะ จุดจบสายซิ่งครับ <laughs> รีโมทไกลไปนะฮะ มองไม่เห็นมุมเลี้ยว คิดว่าพ้นแต่ไม่พ้นนะฮะ โกโก้ครันเลยครับเมื่อกี้ ก็นี่เรียกว่าเล่นได้นานอยู่นะคือ อันนี้เล่นมาก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับคือถ้ารวมหยุดอะไรด้วยก็ คือมันอาจจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะแต่ว่าก็ เล่นไปเรื่อยๆครับแบตจริงๆแบตเล่นได้เป็นชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าอัดสุดก็มีร้อนนะฮะมีร้อนแล้วก็ เนื่องจากว่าคันนี้ค่อนข้างดึงกระแสเยอะนะครับ คือถ้าเกิดว่าเอ่อแพ็คแพ็คดีๆหรือว่า เอ่อให้ดีก็ใช้สายเบอร์สิบสองนะครับผมว่าจะแพ็คใหม่เหมือนกัน เอาแบบเอาที่แบตมัน มันแรงกว่านี้นะอันนี้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์มันก็เบาไปนะ คือมันไม่มันไม่ใช่เบาครับคือ มันเล่นได้แต่มันไม่นานนะมันแบตมันก้อนไม่ได้ใหญ่มากนะ เดี๋ยวว่าจะกระเถิบมาเป็นสองเจ็ด ไม่ใช่สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เนี่ย วนโอ้ยเดี๋ยวชนกำแพง วันนี้เขาเขาเรียกอะไรอ่ะ วันนี้กาง กางเน็ตเยอะนะครับ ก็เลย <laughs> มีบางวันไม่ได้กางเน็ตมันก็เลยโล่งๆวันนี้มีเน็ตนะครับ วันนี้น่าจะมีแข่งหรือเปล่า ตอนเย็นอะไรเงี้ย จุดจบสายซิ่งเลยจุดนะ อืม Stop recording.